สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับช่องเจ๋งเป้ง Amazing อีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราไปถ่ายทำที่จังหวัดตราดนะครับ เรียกว่าสุดชายแดนของ ประเทศไทยทางด้านตะวันออกนะครับก็ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานชมรมคนพิการนะครับอำเภอบ่อไร่นะครับที่ทำเป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับ ความอนุเคราะห์ร่วมมือร่วมใจกับหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารเรือเป็นพมจังหวัดกศน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็บุคคลในท้องถิ่นเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นอยากให้เพื่อนๆติดตามนะครับเรื่องนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กับ เจ้าของสโลแกนที่ว่า ไปที่ไหนมีแต่เพื่อนพบกับ คุณสมเกียรตินะครับ ประธานชมรมคนพิการอำเภอบ่อไร่และประธาน กลุ่มผู้นำบุรพากลุ่มผู้นำคนพิการภาคตะวันออกนะครับสวัสดีครับพี่มนต์ครับ
สวัสดีครับ
อ้าวแนะนำเป็นทางการอีกที
ครับผมนายสมเกียรติวรโชติสกุลวงศ์นะครับประธานชมรมคนพิการอำเภอบ่อไร่นะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานกลุ่มผู้นำบุรพานะครับ วันนี้ก็จะขอ พูดในฐานะประธานชมรมคนพิการอำเภอบ่อไร่นะครับก็รู้สึกมีความปลื้มปิติยินดีนะครับที่ ผู้นำบุรพาของเรานะครับได้มาเยี่ยมเยือน ชมรมคนพิการอำเภอบ่อไร่เป็นสวนพอเพียงนะครับ ตามศาสตร์พระราชานะครับแล้วเราก็ได้ขับเคลื่อนงานกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ เป็นอย่างสูงนะครับในการขับเคลื่อนของกลุ่มเรานะครับแล้วก็เกิดความเข้มแข็งนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดนะครับผอ.ศูนย์กศนนะครับ แล้วก็ ทหารหน่วยงานทหารก็มาจากกำลังหลักก็จากท่านเรือเอกณรงค์เล็มศรีงามนะครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่สองหนึ่งนะครับ แล้วก็ชุดปฏิบัติการที่หนึ่งสามศูนย์สองนะครับซึ่งเรือเอกสมยศแก้วนางนะครับ ซึ่งท่านก็ให้การสนับสนุนรวมทั้งชุดชปสหนึ่งสามศูนย์สี่นะครับเรือตรีวิรัตเจริญรัตน์นะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ท่านก็จะมาช่วยสมาชิก ยกล่องแปลงผักนะครับซึ่งตอนนี้เมล็ดพันธุ์ผักอะไรของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ ท่านสมพงษ์ไฉอรุณนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะครับซึ่งผมได้อาศัยพื้นที่ของท่านใช้อยู่นะครับ ท่านก็ให้การสนับสนุนเราไม่ว่าจะเรียกประชุมหรือจะใช้งานอะไรยังไงท่านมาตลอดนะครับ ถึงท่านจะเป็นคนช้านะครับช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับตอนนี้เราก็ รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับซึ่งหลายหน่วยงานนะฮะที่ว่า ให้การสนับสนุนเรานะครับณตอนนี้ก็คือการขับเคลื่อน ก็มาจาก ส่วนมากจะเป็น ทุนทรัพย์ส่วนตัวนะครับ
อยากให้เล่าถึงที่มาที่ไปของ สวนพอเพียงครับ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้นะฮะเราเราสร้างเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ที่ คลองยอหมู่สิบนะครับ ซึ่งผลการดำเนินงานก็ เป็นไปด้วยดีนะครับเพียงแต่ว่า โรคโควิดระบาดเนาะโรคโควิดระบาดการรวมกลุ่มรวมตัวอะไรมันก็ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ เรื่อง ปัญหา ผลข้างเคียงจากชาวบ้านซึ่งไม่เข้าใจอะไรเงี้ยมัน มันเกิดจากการทำความเข้าใจอยู่ในชุมชนนะฮะเราก็เลยรู้สึกอึดอัด พออึดอัดเราก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตรงนี้มีอยู่สามไร่กว่าครับ
แล้วการทำงานของสมาชิกเราเนี่ยมีอุปสรรคอะไรไหมครับ
มีอุปสรรคไหมมีครับเพราะว่าการเดินทางมันไกล
อืมใช่ใช่
นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะกันดารและลำบากพื้นที่ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานสะอาดน้ำน้ำใช้เป็นน้ำประปาภูเขา
ไม่มีนะ อืม
ครับ
แต่เราก็พยายามที่จะพัฒนาบุกเบิก
ครับเราคิดว่า หลักเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา เรา เราไม่จำเขาบอกว่า ไม่มีไฟฟ้าเราอยู่ได้แต่ถ้าไม่มีน้ำเราอยู่ไม่ได้นะครับตามศาสตร์ในหลวงนะครับเราก็ยังเดินชีวิตมาด้วยแบบนี้ เพราะเมื่อก่อนเราก็ยังอยู่ได้นะครับไม่มีไฟฟ้าเราก็อยู่ได้แต่ถ้าไม่มีน้ำเราอยู่ไม่ได้นะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนน้ำคือสำคัญนะครับ ตอนนี้ต้นทุนน้ำของเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับเพราะน้ำใช้ประปาภูเขาไหลตลอดปีตลอดชาตินะครับไม่มีขาด นะครับ
ตอนนี้ทาง หน่วยองค์กรของเราองค์กรบุรพาของเราเนี่ยก็เป็นที่จับตามองของหลายๆหน่วยงานของคนพิการ
ครับ
ตรงนี้ พี่มนต์เนี่ยมีส่วนในการขับเคลื่อน กลุ่มบุรพายังไงบ้างครับ
เอ่อเราก็จะชี้นำให้กับกลุ่มผู้นำหลายๆที่นะฮะให้ให้ลองเล็งเห็นถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามศาสตร์พระราชาในการขับเคลื่อนงานเนาะ เราต้องอยู่แบบพอเพียงนะครับ มีกินมีใช้เหลือจากกินหรือใช้เราก็ไปแบ่งปันนะครับเหลือจากนั้นเราค่อยๆขายนะครับ เราก็พยายามชี้นำให้คนอื่นหรือว่าในกลุ่ม กลุ่มผู้นำของเราเนี่ยลองลองเอาไปใช้ในกลุ่มแต่ละจังหวัดดูซิว่ามันใช้ได้จริงนะนะครับ ซึ่งหลายๆจังหวัดนี่ก็ ได้ขับเคลื่อนไปบ้างแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เกิดเป็นรูปธรรมแค่นั้นเอง
อย่างนี้ถ้าเกิดมีหน่วยงานองค์กรคนพิการที่อยากจะมาขอดูงานในการทำงานของชมรมนี่จะสะดวกไหมครับ
ยินดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาดูงานนะครับ เพราะว่าชมรมนี้เป็นชมรมที่ เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์นะครับซึ่งไม่หวังผลกำไรนะครับ
ติดต่อทางไหนทางไหนบ้างครับ
ในช่องทางนะครับศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ สาม เก้า หก ห้า เก้านะครับประสานมาโดยตรงทางผมได้เลยนะครับ
ท่านประธานเป็นผู้รับสายเลย
ครับผม
อืม โอเคครับวันนี้ก็ทางรายการก็ขอขอบคุณพี่มนต์มากนะครับที่ให้เกียรติในการสัมภาษณ์กับทางรายการนะครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่มีความสำคัญในการสนับสนุน ของชมรมคนพิการอำเภอบ่อไร่นะครับสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับ
ค่ะ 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 สวัสสวัสดีค่ะ ดิฉันนางบรรณสอนเรืองศิลป์นะคะผอ.กศน.อำเภอบ่อไร่ค่ะ จากการที่เราได้ มาสนับสนุนนะคะ ในกลุ่มของชมรมของผู้ ผู้
พิการ
พิการนะคะ ของตำบลบ่อพลอยนะคะ
ครับ
ครั้งนี้ก็จากความร่วมมือประสานงานระหว่างท่านท่านประธาน
สมเกียรติ
สมเกียรตินะคะ กับทีมงานของคณะทำงานที่นี่นะคะที่ที่กศน.บ่อไร่เนี่ยที่บ่อไร่เนี่ยก็ได้ไปประสานงานแล้วก็
ครับ
ประชุมร่วมกันวางแผนกันว่าเราจะช่วยเหลือ กลุ่มของผู้พิการได้อย่างไรในการจัดการศึกษานะคะให้กับกลุ่มผู้พิการนี้กลุ่มนี้เนื่องจากว่าทางทางเราได้ มา มาดูมันมาพูดคุยปรึกษาหารือกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่กลุ่มนี้ขาดก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อ เอ่อพันธุ์พืชนะคะช่วงนั้นนะคะพันธุ์พืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็
อืม
พันธุ์ปลาอะไรลักษณะนี้เพื่อเพื่อเสริมอาชีพให้กับกลุ่มผู้พิการอยู่ได้
ขออนุญาตถามมาท่านผอสักนิดหนึ่งคือจริงๆแล้วคนพิการอำเภอบ่อไร่นะครับได้มีการศึกษาไปที่สูงไหมครับ
ค่ะ มีค่ะมีค่ะ
อืม
ก็ในกลุ่มของผู้พิการเนี่ยที่กศน.ให้การสนับสนุนเรื่องการศึกษานะคะก็จะมีตั้งแต่ การรณรงค์เรื่องของการลืมหนังสือส่วนใหญ่จะลืมหนังสือท่านนะคะก็มีคุณครูอาสาสมัครกศน.มาให้
อืม อืม
มาให้ความความช่วยเหลือนะคะทำให้ท่านได้เกิดการเรียนรู้คือไม่ไม่ลืมหนังสืออะไรประมาณนี้
แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมอารยสถาปัตย์ทางลาดทางชันหรือเข้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาไหมครับ
เอ่อที่กศน.ไม่มีค่ะท่านเพราะว่าสภาพของกศน.เนี่ยเราได้ปรับภูมิทัศน์
อืม
ให้สามารถ รถวินแชร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถติดต่อได้สะดวกแล้วก็จะมีลานสำหรับที่ผู้พิการจะสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะท่าน
อืม อืม แล้วโอกาสต่อไปที่เห็นว่าจะมีโครงการร่วมกันนี่คือ
ก็จะเป็นโครงการเรื่องของเอ่อการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะท่าน
อืม
ที่เรานำพระบรม ราชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะมาสู่การปฏิบัติมาการประยุกต์ใช้ให้แก่ประชาชนในรูปแบบที่เข้าใจง่าย
อืม
แล้วก็สามารถที่จะเห็นภาพลักษณ์หรือเห็นเอ่อ เห็นการการการจัดการศึกษาที่เป็นเป็นแบบประชาชนน่ะนะคะเป็นแบบประชาชน
เรียกว่าเรามีโครงการสนับสนุนร่วมกันอยู่ตลอด
ตลอดเวลาค่ะตลอด
อืม
ทุกในในทุกๆปีการศึกษาเนี่ยเราก็จะให้การสนับสนุนตามที่ตามที่กลุ่มต้องการหรือร้องขอค่ะ
นี่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยฝนตกหนักเลยนะครับวันนี้ก็คงจะได้ไม่เยอะเดี๋ยวโอกาสต่อไปก็จะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านผอ.อีก
ค่ะ อ๋อ
ต้องขอขอบคุณแทนทางนายกสมาคมคนพิการอำเภอบ่อไร่นะครับที่ให้การสนับสนุน
ขอบ ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณท่านผอ.แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเพราะว่าฝนตกหนัก
ค่ะ ค่ะสนก็ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่ทำการประสานทำงานร่วมกับชมรมคนพิการอำเภอบ่อไร่นะครับเดี๋ยวมารู้จักกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บุญชลิตใจอุบลค่ะชื่อเล่นว่าแอดค่ะเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการคนพิการจังหวัดตราดค่ะ ในวันนี้ก็ได้รับเชิญให้เข้ามาเยี่ยมศูนย์พอเพียงนะคะจริงๆแล้วก็นานๆมาทีไม่ได้เข้ามาบ่อยนะคะเพราะว่าแต่ละ ถ้าประธานประสานแจ้งไปเนี่ยเราก็จะลงมาดูเช่นมาปลูกต้นไม้ร่วมกันมา คุยกันบางทีก็มีทางทหารเข้ามาแล้วก็มาพบปะพูดคุยบางทีเขาก็เชิญมาร่วมประชุมของคณะกรรมการ ของชมรมคนพิการเนาะอำเภอบ่อไร่นะคะก็มา มาเตรียมแปลงผักมั่งมาจัดแต่งสถานที่กันมั่งเพราะเดิมเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้เดิมเนี่ยอยู่ที่ในเขตเทศบาล บ่อพลอย
อ๋อเดิมไม่ได้อยู่ที่นี่
ใช่ค่ะแล้วก็มาปรับมาปรับปรุงใหม่มาใช้พื้นที่ตรงนี้เนื่องจากว่ามีปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ นิดหน่อยนะคะเขาก็สะดวกที่จะมาทำตรงนี้ก็เลยก็บอกว่าทำไมทำตรงนี้ก็สะดวกก็ยินดีแล้วก็
อืม
หน่วยงานที่ได้เข้ามาร่วมสนับสนุนกับทีมชมรม อำเภอบ่อไร่เนี่ยก็จะมีหลายหน่วยงานมากที่ทั้งอำเภอที่จะเป็นที่ปรึกษา นะคะเป็นอำเภอบ่อไร่ที่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็กศน.ในพื้นที่นะคะ
อืมเมื่อสักครู่มาแล้ว
ค่ะเกษตรในพื้นที่ มาร่วมดูแลแล้วก็ได้ประสาน ขอโครงการจากกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดตราดนะคะ มาทำแปลงผักนะคะ
เศรษฐกิจพอเพียงอย่างตาม่ชื่อ
ใช ใช่ค่ะ
สวนเขาเลย
ค่ะแล้วก็พอดีพอมาทำตรงนี้เนี่ยก็ยังคงไว้ในวัตถุประสงค์เดิมเขาก็ยังคงไว้วัตถุประสงค์เดิมก็คือ เลี้ยงปลาดุก
อืม
เลี้ยงไก่เพาะเห็ดปลูกผักนะคะ
นี่คือเป็นโครงการที่ทำแล้วหรือว่าเป็นของอนาคต
ของโครงการที่เขาทำแล้วนะคะทำเรื่อยๆเราก็จะเห็นเดินไปเนี่ยจะเห็นฟ้าสมุนไพรไทยประจำบ้านซึ่งตอนนั้น
อืม ครับ
ฟ้าทะลายโจรรุนแรงมามามาแรงนะคะสมุนไพรมาแรง
มาแรง ครับ
โครงการของประชารัฐนะคะ
อืม
ประชารัฐก็เขาก็ได้เข้ามา ร่วมชวนกันที่จะปลูกผักเพื่อที่จะไปหาตลาดขายตลาดจำหน่ายแต่
เรียกว่าใช้กิจกรรมการเกษตรบำบัด
ใช่ค่ะ
นะ
ประมาณนั้นค่ะ
ครับ
ก็คือก็มาถอนหญ้าก็คุยกัน แล้วก็บางทีก็ผู้ดูแลก็จะเป็นผู้สูงอายุก็มานั่งถอนช่วยช่วยสอนถอนหญ้านะคะทำหญ้าทำ
อืม อืม
ปลูกผักเก็บผักนะคะก็กลายเป็นว่าเหมือนผู้ดูแลที่เป็นผู้สูงอายุ
อืม อืม
ในส่วนของภาครัฐเนี่ยก็ได้เหมือนได้กำไรอ่ะก็คือคนพิการส่วนหนึ่งกับผู้สูงอายุซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่พมดูแลอยู่ด้วยนะคะ
ครับนอกจากชมรม คนพิการจังหวัดอำเภอบ่อไร่เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ดูแลทั้งจังหวัด
ใช่ค่ะ
ฝากถึง ชมรมต่างๆของจังหวัดตราดนะครับ
จะถามว่าชมรมต่างๆของจังหวัดตราดเนี่ยแต่ละชมรมเนี่ยก็จะมามีภารกิจที่โดดเด่นกันคนละแบบนะคะอย่างของตำบลห้วยแล้งเนี่ยเขาก็จะไปทำเรื่องบ้านเรื่องอะไรซ่อมบ้านสมาชิกอะไรของเขานะคะก็อยากจะฝากชมรมอื่นๆในพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการก่อตั้งชมรมยังไม่ได้มีการรวมตัวกันของคนพิการอยากจะให้ดำเนินการ
อืม อืม
ดูแลกันเองโดยการรวมกลุ่มแบบนี้อย่างน้อยๆได้ออกมาคุยกันถึงแม้มันจะมีโควิดมันก็มีระยะห่างในการจัดการช่วยกันได้ได้รู้จักได้มีการพูดคุยกันแก้ไขปัญหา
อืม ครับ
ของแต่ละคน
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพนะถ้าไม่ทำอะไรเลยมันก็จะไม่เกิดโครงการ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็หยุดนิ่งกันหมดเลย
ใช่ค่ะโดย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอย่างน้อยๆมันลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
อย่างน้อยเราก็กินเองได้นะ
ใช่ใช่ไม่ต้องไปซื้อผักกินผักที่เราปลูกเองมันปลอดสารพิษโดยเฉพาะของทีมของชมรมบ่อไร่เนี่ย
ไม่ต้องไปซื้อ อืม
เอ่อโรงพยาบาลเนี่ย ประธานเนี่ยได้บอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยรับซื้อเต็มที่
อืม
นะคะผลผลิตที่เกิดจากคนจากจากกลุ่มของคนพิการกลุ่มจากจากสวนพอเพียงเนี่ยรับไม่จำกัดค่ะ
อืม
แต่ที่สำคัญคือคนพิการเนี่ยผลิตไม่ทันด้วยซ้ำ
อืม
ก็เลยทำให้เออ พอผลิตไม่ทันเนี่ยมันก็เหมือนประมาณว่า ท้อ
เอ๊ะหัวหน้าครับอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเขามีตลาดที่แน่นอนเลยใช่ไหม
เขาเกิดท้อ จริงๆแล้วเขามีตลาดที่แน่นอนแต่ว่าผลิตไม่ทันค่ะ
อ๋อ จริงๆปัญหาเนี่ยนะครับเขาจะ ของคนพิการอ่ะจะเรื่องตลาดแต่ที่นี่กลับผลิตไม่ทัน
ตลาด ผลิตไม่ทัน
มีตลาดโอ้กลับกัน
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ผมก็ไปที่จังหวัดตราดนะครับก็มีพิธีเปิดศูนย์ซ่อมรถวีลแชร์ครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ที่จังหวัดตราด
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าทางทางหน่วยได้ไปช่วยหรือเปล่า
อ๋อศูนย์ซ่อมเอ่อ ทางหน่วยเนี่ยจะเชื่อมโยงกับเอ่อกองทุนฟื้นฟูซึ่งเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด
อืม อ๋อมิน่าเมื่อเช้านี้ท่าน
นะคะ แล้วก็
รองนายกไป
อ่าค่ะหน่วยเล็กหน่วยเล็กก็คือศูนย์ซ่อมของพวกเราเนี่ยก็จะไปเชื่อมของเขาต้องไปร้องขอจากภาครัฐ
ถ้าหากหน่วยงานของคนพิการจังหวัดตราดเนี่ยจะต้องการติดต่อกับท่านผอ.หรือที่ศูนย์เนี่ยจะต้องเอ่อมีเบอร์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้
อ๋อมีเบอร์ค่ะ เป็นเบอร์ห้าศูนย์สามเก้า ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าแปดแปดนะคะเป็นศูนย์บริการคนพิการจังหวัดที่ตั้งอยู่ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราด
เพื่อ
สารกลางจังหวัดค่ะในส่วนของเรื่องเบอร์มือถือนะคะศูนย์หกสอง สามหกสามห้า เก้าหนึ่งห้าค่ะ
เผื่อพี่น้องคนพิการที่ไม่ได้อยู่ในชมรมหรือสมาคมเนี่ยอาจจะโทรไปสอบถามปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องสิทธิหรือว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคนพิการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากนะครับที่ให้เกียรติสัมภาษณ์ในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญหลักเรียกว่าถ้าไม่มีหน่วยงานนี้การใช้กำลังต่างๆในการพัฒนาองค์กรนี้ก็คงจะไปได้ยากมาพบกับราชนาวีไทยของเราทหารเรือนะครับจากกองทัพเรือสวัสดีครับหัวหน้าครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวเลยครับ
ครับสำหรับผมเอ่อเรือเอกณรงค์เล็มศรีงามหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่สองหนึ่งหน่วยเฉพาะกิจจัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนตราดครับ
ปกติที่เราทำหน้าที่ปัจจุบันเนี่ยกะมาเชื่อมโยงการประสานงานกับชมรมคนพิการอำเภอบ่อไร่เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่ผ่านมา
คือว่ากิจกรรมของหน่วยเฉพาะกิจเราเนี่ยก็คือว่าเรามีจิตที่จะช่วยเหลือผู้ คนพิการแล้วก็ผู้ยากไร้อยู่แล้ว
อืม
ครับในในการทำกิจกรรมพวกนี้แล้วก็ภารกิจของเราก็คือต้องการให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบอำเภอบ่อไร่นะครับที่ผมรับผิดชอบอยู่ทั้งอำเภอ นะครับได้มี การอยู่นะครับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับก็เลยต้องเข้ามามาช่วยชมรมคนพิการครับ
เห็นว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆของชมรมนี้ก็ใช้กำลังจากทางทหารเรือเรา
ครับครับใช้กำลังทางทหารเรือส่วนหนึ่งแล้วก็กำลังของเอ่อส่วนใหญ่แล้วก็จะมีชุดของผมแล้วก็ชุดของทหารพรานในพื้นที่
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็เอ่อ วัสดุต่างๆเนี่ยก็ทางชมรมเป็นคนจัดหามา
อืม
แล้วก็กำลังพลจากผม วัสดุบางอย่างที่ชมรมไม่ได้จัดหามาผมก็เอามาเสริมให้ครับ
อืม ที่หน่วยนี่มีกำลังพลทั้งหมดกี่นายครับ
สิบสามนายครับ
สิบสามนายก็ผมก็เห็นนะทางสื่อโซเชียลที่ทางท่านประธานออกอยู่บ่อยๆว่าเอ๊ะเรามีทหารเรือที่นี่มาช่วยงานอยู่เรื่อยๆ
ครับ
เกี่ยวกับการแม้กระทั่งพรุ่งนี้มีกิจกรรมใช่ไหมครับลอง
ครับ ครับพรุ่งนี้เราก็จะเอากำลังพลมาช่วยในการยกล่องแปลงผัก
อืม
ขึ้นมาอีกครับ
พรุ่งนี้จะปลูกปลูกผักกัน
ครับ
อืม แล้วก็โครงการที่นอกจากจะปลูกผักแล้วเรามีโครงการอะไรในอนาคตไหมครับที่จะทำร่วมกัน
ก็จะทำร่วมกันคือว่าทางให้ให้ให้ทางชมรมเนี่ยเอ่อเสนอโครงการขึ้นมาแล้วก็มีเอ่อกำลังเราจะเอากำลังพลหรือว่างบประมาณบางส่วนก็มาช่วยให้
อืม
นะอันนี้ถ้าเกิดกำลังทางทางศูนย์เนี่ยนะครับชมรมคนพิการเนี่ยอยากจะได้อะไรเราก็จะ ช่วยนะครับพยายามจะหามาให้
อย่างคำกล่าวที่ว่าทหารเรือเพื่อประชาชน
ใช่ครับเขาบอกเราอยู่ที่ไหนถ้าประชาชนอยู่สุขสบายเราก็มีความสุข
อืม อืมเราก็ตอบสนองนโยบายของกองทัพเรือด้วยเนาะ
ครับครับ
ครับผมอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็อยากจะฝากว่าเออเราอย่ามอง คนพิการนะครับหรือว่าผู้ด้อยโอกาสนี่เป็นเป็นภาระของสังคม นะครับถ้าเราไม่ช่วยกันนะครับเขาก็จะตกอยู่ในสิ่งที่เราพูด นะครับถ้าเราหันมาช่วยนะครับคนพิการหรือว่าผู้ด้อยโอกาส เขาก็จะยืนอยู่ได้ในลำแข้งหรือในชีวิตของเขาแล้วก็จะไม่ไปสร้างปัญหาให้สังคมถ้าตราบใดถ้าเรามองคนพวกนี้เป็นคนผู้ด้อยโอกาสหรือสร้างปัญหาให้สังคมวันนั้น นะครับ ความสุขเกิดขึ้นชุมชนก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับทุกท่านนะครับอย่ามองคนพิการ นะครับเป็นผู้ด้อยโอกาสแล้วก็เป็นผู้ที่สร้างปัญหาให้สังคมครับขอบคุณครับ
วันนี้ทางรายการไทยเท่าเทียมนะครับแล้วก็ช่องเจ๋งเป้ง Amazing ต้องขอขอบคุณหัวหน้านรงค์มากนะครับที่ให้เกียรติในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณคณะทีมงานนะครับที่ได้มาเยี่ยมนะครับชมรมคนพิการอำเภอบ่อไร่นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเเราต้องดูแลกันไปนะครับ
ครับผม
ชมรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอำเภอบ่อไร่หรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่
ครับ
นะครับถ้าเราไม่ทิ้งเขาเราดูแลกันไปนะปัญหาของสังคมก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วมันก็จะทำให้เราอยู่ได้เป็นสุขก็ต้องขอขอบคุณรายการด้วยนะครับที่ที่มาทำรายการดีๆแบบนี้
ครับ
นะครับหลายรายการที่ไม่เคยทำเข้ามาเพราะเขาไม่รู้
ครับ
นะครับถ้าเกิดรายการนี้นะครับทำแล้วผลตอบรับมาที่ดีผมอยากให้ทำต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งหน่วยงานหลักนะครับที่เรียกว่าใกล้ชิดกับประชาชนนะครับ คือสถาบันทางกรมการปกครองนะครับ อยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็ผม นายสมพงษ์ฉายอรุณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ ก็ มาร่วมกิจกรรมกับทางชมรมคนพิการ ตลอดนะครับไม่ว่า ทางชมรมจะ มี ศูนย์การเรียนรู้อยู่จุดไหนนะครับซึ่งทาง ประธานชมรมนะครับก็เป็นลูกบ้าน เป็นลูกบ้านของผมนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ หมู่สองตำบลบ่อพลอยนะครับก็ได้ร่วมงานกันมาตลอดโดยเฉพาะ พื้นที่ที่อยู่ในเขต ปกครองในพื้นที่หมู่บ้านนะครับก็มีเวลา เวลามีประชุมนะครับผมจะมาประชุมร่วมกับ ชมรมคนพิการซึ่งมีสมาชิก คนพิการ ออยู่จำนวนหนึ่งนะครับที่มาร่วมกิจกรรม ใน ในชมรมนะครับ ซึ่งทางชมรมก็ร่วมมือร่วมใจนะครับเกี่ยวกับการสร้างอาชีพ
เห็นว่าท่านผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสวัสดิการของคนพิการภายในพื้นที่ด้วย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องโควิดเนาะ
ก็ ครับ
อืม
ก็ทาง อำเภอนะครับก็มี การสำรวจนะครับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านสำรวจ กลุ่มที่ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะครับสำรวจ กลุ่มที่ ฉีดวัคซีนและยังไม่ฉีดนะครับซึ่งจะได้มี ข้อมูลส่งให้ทางจังหวัดนะครับ
อย่างนี้นี่เรามีการอำนวยความสะดวกในการรับส่งของผู้พิการด้วยไหมครับ
ก็ถ้าทางชมรมร้องขอเกี่ยวกับการ ขอรถนะครับขอรถ รับส่งหรือเกี่ยวกับด้าน บริการนะครับทางหมู่บ้านซึ่งส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ใหญ่นะครับจะเข้ามาบริการเอง
เพราะเราเข้าถึงมากที่สุดนะเราใกล้ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดฝากอะไรถึงคนพิการหรือว่าบุคคลภายนอกบ้างครับที่เขามองกลับมาเพราะตรงนี้ค่อนข้างที่จะลึกลับแล้วก็ไกลจาก
ครับ
จากชุมชนพอสมควรนะครับ
แล้วก็ฝาก <coughs> เกี่ยวกับ ผู้พิการนะครับผู้พิการที่ยัง ไม่มีกิจกรรมหรืออาชีพ นะครับก็ มาร่วมเข้ากิจกรรมของ ชมรมคนพิการ ในศูนย์นี้ได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากนะครับที่เสียสละเวลาให้สัมภาษณ์นะครับทางรายการก็ขอขอบคุณมากครับ อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
มันเป็นกำไรที่คนพิการเขาก็ได้จากสังคมคือ
อืม
คือ
คาดเรา